คือของเราเป็นหนังสือเล่มยุคแรกๆเลยที่เป็นหนังสือแปลเป็นข่าวสารพวกแอนิเมชันเราไม่เน้น comic พอเราเน้นข่าวสารนั่นหมายความว่าเราขายรูปเป็นหนังสือที่ขายรูปซึ่งสมัยก่อนหนังสือเจ้าอื่นๆเวลาก็จะมีรูปก็ต้องไปซื้อหนังสือญี่ปุ่นมาแล้วมาก๊อปปี้หนังสือญี่ปุ่นมันชอบมีตัวหนังสือญี่ปุ่นทับไปทับมารูปที่เราเอามาใช้มันก็เลยอาจจะสวยไม่เท่าไหร่แต่ในขณะที่ของเราเนี่ยเรามีการซื้อสีแอนิเมชันของญี่ปุ่นแล้วก็แผ่นเซลลูลอยด์ที่เขียนไปทำเป็นเฟรมหนังแบบนั้นเลยเพราะนั้นพอเราเอามาทำเป็นหนังสือเนี่ยมันจะชัดเหมือนต้นฉบับญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นหนังสือเราคุณสังเกตดูว่าหนังสือภาพเราคมชัดทุกรูปเลย TV Magazine นิตยสารเล่มนี้มันถือกำเนิดมาจริงๆมันน่าจะเป็นปี ประมาณสัก31 32ประมาณแถวๆนั้นนะคำถามว่า TV Magazine มีไอเดียมันมาจากตรงไหน ก่อนอื่นเนี่ยสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบการ์ตูนนะ แล้วมันถูกฝังใจมาตั้งแต่เด็ก ชอบไปยืนเฝ้าแผงหนังสือรอหนังสือการ์ตูนออกแล้วเล่มไหนมีแถมโปสเตอร์อะไรพวกนั้นก็จะรู้สึกดีใจชอบแล้วหลายๆครั้งผมก็มาทำเป็นงานกิจกรรมส่งครูด้วยอย่างเช่นไอ้เลื่อยฉลุอะไรต่างๆก็จะรูป character พวกนี้มาแปะแล้วก็เลื่อยส่งงานแล้วจากตรงนั้นมาทำให้เราสนใจเราก็เลยเข้าไปหัดเขียนหัดทำอะไรตรงนั้นอยู่ผมก็เอาการ์ตูนเนี่ยที่เขียนลอกลายเสร็จแล้วเนี่ย รวมเป็นเล่มแล้วก็ไปเสนอขายสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์เขาก็แปลกใจเด็กตัวแค่นี้จะมาทำการ์ตูนขายได้ยังไงเขาก็ไม่เชื่อเราก็เอาต้นฉบับให้เขาดูเขาก็สงสัยจะขายได้เหรอเราก็บอกได้เราก็ยืนยันไป แล้วนั่นคือประสบการณ์ครั้งแรกที่เราได้มีการนำเสนอขายงานแล้วมันเริ่มจะเป็นมีรายได้แล้วหลังจากที่ทำการ์ตูนตรงนั้นก็ทำอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็มาทำหนังสือดาราฮ่องกงยุคของเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้กระบี่ไร้เทียมทานนะยุคนั้นอันนั้นก็ประสบความสำเร็จก็ออกมาก็ขายดีอันนี้ผมเป็นเบอร์ต้นเลยนะที่ทำเริ่มแรกๆเมืองไทยจากหนังสือตรงนั้นทำมาสักระยะหนึ่งก็มาทำพวกของเล่นแถมขนมสมัยก่อนเนี่ยห่อหนึ่ง แล้วมีสติกเกอร์ที่มันปั๊มปุแล้ว12ดวงแล้วซื้อห่อนึงก็ฉีกไปดวงหนึ่งอันนั้นนะยุคแรกเลยอันนั้นผมเป็นคนทำแล้วมาบูมสุดก็คือตอนที่ทำสติกเกอร์โดราเอมอนสมุดสะสมโดราเอมอนอันนั้นจะเป็นชุดที่ดังมากๆแล้วก็ต่อเนื่องกันมา 3-4 ปีนะพอเราทำตรงนี้ขายดีขึ้นมาปั๊บเราก็มานั่งช่วงนั้นผมไปบินไปญี่ปุ่นบ่อยเราก็ วิญญาณของคนทำหนังสือมันกลับมาสิงร่าง มันเริ่มมีตังค์แล้วไงตอนนั้นมันมีตังค์แล้วเริ่มมีตังค์แล้วมันก็กลับมาสิงร่างก็อยากทำหนังสือการ์ตูน รุ่นผมเนี่ยดูการ์ตูนเนี่ยผมดูอาทิตย์ละครั้งนะอาทิตย์ละหนึ่งตอนด้วยนะโอกาสที่เราจะได้ดูเนี่ยได้เห็นฮีโร่ที่เราชอบเนี่ยมันก็มีแค่นั้นแล้วมันก็จะไปหารูปหาเลิฟอะไรมาดูถ้าจะไม่ได้ยกเว้นจากหนังสือการ์ตูนแล้วหนังสือการ์ตูนสมัยนั้นมันดูรูปสีได้เฉพาะหน้าปกปกหน้าปกหลังกับหน้ากลางนอกนั้นก็ไม่มีรูปอีกเพราะฉะนั้นการเข้าถึงยากแต่ว่าพอมาเป็น TV magazine ที่เรานำเสนอเราก็เอาสิ่งต่างๆที่ตรงนั้นที่มันไม่เคยมีเนี่ยเอามารวบอันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ผมอยากทำแล้วก็ได้ทำอย่างที่ผมตั้งใจไว้ผมนี่เป็นคนทำหนังสือเองเป็นนายทุนเอง <laughs> พิมพ์เองขายเองครับรับเงินเองเพราะฉะนั้นการที่เราจะกำไรขาดทุนช่วงนั้นเนี่ยเราไม่ได้มองแต่เรามองก่อนว่าหนังสือเราจะขายอะไรความแตกต่างของหนังสือที่เราขายดีมากเป็นเพราะเรามีรูปที่มันแตกต่างไปจากหนังสือการ์ตูนในท้องตลาดของเราเนี่ยอนิเมะจะเป็นบริษัทแรกเลยใช้สีของอนิเมะก็คือสีที่เขียนบนแผ่นเซลลูลอยด์ของญี่ปุ่น ผมบินไปญี่ปุ่นไปซื้อมาเลยนะ เนี่ยอันนี้มันพลาสติกนะ ปกติสีโปสเตอร์เขียนไม่ติดนะ แต่สีอนิเมะเนี่ยมันจะเขียนกลับหลังข้างหลังมาข้างหน้า แล้ว background ก็อีกแผ่นหนึ่งอันนี้ก็อีกแผ่นหนึ่ง เขียนกลับหลังนะอันนี้หนังการ์ตูนก็จะเป็นอย่างนี้หนังการ์ตูนก็จะเขียนบนแผ่นนี้ รุ่นที่ทำ TV magazine ครั้งแรกเลยผมบอกได้เลยการ์ตูนที่ top ที่สุดคือเซนเซย่า และรูปนี้ผมเป็นคนเขียนเพราะฉะนั้นไองานของเราเนี่ยจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมแม้กระทั่งของเล่นแถมขนมหนังสือถึงขายดีก็หนังสือรูปมันชัดรูปมันสวยใครๆก็อยากได้ ของเล่นของสะสมผมมาก่อนหนังสือทีวีแมกกาซีนพอเราทำตรงนี้ปั๊บเราเขียนรูปมาลงหนังสือไอ้รูปที่เราเขียนลงหนังสือเราก็มาทำเป็นการ์ดทำอะไรแถมขนมไปแล้วก็จะมี standee ซึ่งตอนนี้ก็กำลังที่เป็นตัวพลาสติกกันแต่ว่าเมื่อก่อนนี้มันมาจากกระดาษก่อนกระดาษแข็งก่อน แต่เราจะทำ standee กระดาษมาให้กลับมา มีอรรถรสเดิม พอมาออก product พวกนี้แฟนๆกลับมาเราก็เลยดึงเอาพวกการ์ดอะไรพวกนี้มาพ่วงสมมติว่า character card collection ชุดนี้เราจะออกประมาณสัก100แบบไอ้100แบบก็ซื้อได้จาก product ที่เราวางขายแต่ว่าอีก4แบบคุณหาได้จากทีวีการ์ตูนก็มาซื้อทีวีการ์ตูนกันต่อมันก็เลยเกิดเป็นกระแสว่าเอ้ยมันมีต้องมีให้ครบไอ้ที่มันจะครบก็ต้องไปซื้อทีวีแมกกาซีน อันนี้มันต้องเป็นการพิมพ์พิเศษไงเนื่องจากมันพิมพ์บนไอ้แผ่นโฮโลแกรมโฮโลแกรมนี่มันเป็นพื้น PVC สมัยก่อนก็ใช้ก็คือใช้ตัวเลเซอร์ยิงลายขึ้นมาบนพลาสติกแล้วก็มาเอามาเคลือบลามิเนตใส่กระดาษอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวนี้การ์ดมันรายละเอียดมากกว่านั้นมีปั๊มทองเคมีอะไรพวกนี้อันนี้มีปั๊มขอบทองเคด้วย มีเดินทองด้วยอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะเทคนิคเยอะขึ้นหน่อย ถามว่าไอ้ปัจจุบันทำไมไอ้ของสะสมพวกการ์ดอะไรพวกเนี้ยทำไมถึงกลับมาได้รับความนิยมเนี่ยอย่างเซนเซย่าอย่างโดราเอมอนอย่างอุลตร้าแมนอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกนี้คือ character ปี 80 ทั้งนั้นเลยถามว่าเอ้ย ใครซื้อ เอ้าก็เด็กปี 80 90 กลับมาซื้อใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีความทรงจำที่ดีกับตัวของเล่นตัว character นี้กลายเป็นว่าเนี่ยสินค้าปี 90 กลับมาได้รับความนิยมและเนื่องจากความเป็น TV magazine ความเป็น Animate Print and Design ที่เคย นำเสนอไว้ในยุคนั้นน่ะ มันก็กลายเป็นว่าเหมือนอะความทรงจำความชอบเดิมๆกลายเป็นแฟนเก่ากลับมาเจอกันใหม่ <laughs> อะไรประมาณนั้น ถามว่ามันทำกำไรไหมมันก็ไม่ได้ทำกำไรมากโชคชะตามันดึงจนกระทั่งมาจนถึงพอหมดโควิดแล้วค่านิยมปี 90 80 90 มันกลับมาพอดีด้วย ไม่จำเป็นเฉพาะจะต้องเป็นแค่การ์ตูนนะพวกของสะสมอะไรต่างๆของปี 90 ความทรงจำจะเพลงจะอะไรต่างๆมันก็กลับมา และอย่างมันทีมงานก็ยังอยู่ก็ยังไม่รู้ทำไงก็แต่มันค่อยๆเฟดไปแต่ว่าตอนนี้มันเหลือเล่มนี้เล่มสุดท้ายแล้ว หนังสือตอนนี้แล้วผมไม่รู้เจ้าอื่นเหลือเล่มไหนยังนะแต่ผมเคยพูดไปแล้วเนี่ยว่าอันเนี้ย ถ้าผมยังอยู่มันจะเป็นเล่มสุดท้ายของตลาด จะมีหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายของตลาด